สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาใส่ปุ๋ยให้ขนุนนะคะทุกคน เดือนหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะปุ๋ยเป็นปุ๋ยเม็ดนะคะทุกคนจ้า เมื่อวานนี้ก็ฉีดยา ไม่ใช่สิ2 วันที่แล้ว ฉีดยาฮอร์โมนนะคะ แต่วันนี้ก็ ไล่ใส่ปุ๋ยเพราะฝนมันตกนะคะทุกคน ใส่ปุ๋ย ให้ขนุนทองประเสริฐของเรานะคะ นี่เขาก็จะเริ่มมีดอกแล้วนะคะทุกคนเนี่ย มีดอก แล้วก็มีลูกด้วยนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ ถ้าเราไม่เร่งใส่ปุ๋ย ฉีดยาฮอร์โมนลูกมันก็จะเบี้ยวนะคะทุกคนจ๋า ป้าหนูก็ต้องรีบใส่นะคะเพราะฝนเขาตกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ลงเม็ดอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ นู่นเขาจะมีลูกติดขึ้นไปบนยอดเลยเนาะนี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดหรือเปล่าแต่ลูกเนี้ยมันติดแล้วนะคะทุกคน ถ้าเบี้ยวป้านุชก็ต้องตัดออกนะคะ ป้านุชจะไม่ไว้ ให้เขาติดลูกเลยนะคะทุกคนถ้าหากลูกเขาเบี้ยวมันจะไม่สวยไม่งามนะคะทุกคนจ๋า แล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดอีกแล้วนะคะ ป้านุชก็เลยเร่งมาใส่ปุ๋ยเลยนะคะทุกคน ใส่ต้นละ2 กำมือ3 กำมือนะคะทุกคนจ๋า ให้คุณพ่อขามาช่วยใส่ด้วยนะคะแล้วก็เกณฑ์เด็กๆมาช่วยนะคะทุกคน ของขนุนของป้านุชเขาก็จะงามประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า ให้ยาบำรุงไปได้นะคะทุกคน ได้2 วันแล้วนะคะ ให้ฮอร์โมนเขา ประมาณ4 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นนะคะทุกคนเขาจะได้ซึมซาบนะคะ แต่วันนี้ป้านุชเห็นฝนมันลงเม็ดนะคะทุกคนป้านุชก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะคะ ดูนะคะทุกคนจ๋า เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ขนุนพันทองประเสริฐของป้านุชนะคะทุกคน เขากำลังติดสา ติดลูกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะรีวิวให้ดูนะคะทุกคนจ๋าตอนนี้เขายังลูกไม่ค่อยมีนะคะ มีนิดหน่อยนะคะทุกคนไม่ทั่วถึงนะคะรีวิวต้นนี้อีกนะคะทุกคนป้านุชก็จะทำให้ดูเนาะ
จะมารีวิว
เนี่ย อันนี้คือสาขนุนนะคะยาวมาก อันนี้สาขนุนนะคะ อันนี้ก็สานะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าต้นเมื่อกี้นะ ป้านุชก็จะให้ลูกเขาสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน ถ้ากิ่งไหนที่มันจะติดกับดินป้านุชก็จะเด็ดเขาออกนะคะทุกคนจ๋าจะไม่ให้เขาแตกนะคะ ให้เขามีลูกอยู่ข้างบนเนาะ เนี่ย ป้านุชก็จะ รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เขามีลูกมาลูกใหญ่หนึ่งลูกถ้าเขาจะมีตรงนี้อีกเดี๋ยวป้านุชก็ต้องตัดทิ้งนะคะเนี่ยไม่เอาไว้นะคะ แต่ป้านุชก็รอให้เขาโตก่อนนะคะทุกคน ถ้าลูกใดลูกหนึ่งถ้าเขาไม่สวยหรือว่าเบี้ยวนะคะ ป้านุชก็ต้องตัดลูกนั้นทิ้งนะคะทุกคนจ๋า อากาศวันนี้ดูนะคะทุกคนท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าฝนก็จะตกแล้วนะคะ อากาศวันนี้ก็ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะคะ นี่ป้านุชก็จะมารีวิวให้ดูเลย ฉีดยาไปได้2 วันแล้วฮอร์โมนแต่วันนี้เริ่มมาใส่ปุ๋ยให้อีกนะคะ ป้านุชก็จะใส่เดือนละครั้งนะคะทุกคนป้านุชมาได้2 เดือนแล้วนะคะ คุณพ่อค่ะก็ไปใส่ปุ๋ยทางนู้นช่วยนะคะ ป้านุชก็ใส่แล้วไงเสร็จแล้ว ขนุนแถบนี้พ่อเขาไปใส่พวกพุทรานะคะทุกคนพุทราจีนเนาะพุทรา พุทราอะไรอ่ะไม่ใช่สิพุทราสามรสนะคะทุกคน เนี่ย ขนุนของป้านุชพันทองประเสริฐกับเพชรดำรงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ย สวยงามนะคะ นั่นฝนลงเม็ดแล้ว ดูนะคะฝนลงเม็ดแล้ว ป้านุชก็จะถ่ายให้สวยๆงามๆให้เพื่อนๆจะพาไปดูต้นนู้นอีกนะคะ
ป้านุช
ต้นนี้นะคะ นี่ไงมาใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ระหว่างนี้ป้านุชก็จะสาดปุ๋ยใส่ให้เต็มแบบนี้เลยทุกคนดูนะ ใส่ปุ๋ยแบบนี้เลยเนาะ3 กำมือนะคะ แล้วอันนี้เป็นสา เขานะคะปล่อยเข้าไปเนาะไม่ต้องไปตัดเขาออก อันนี้ก็เป็น ขนุนออกมาแล้วนะคะทุกคน ป้านุชไม่รู้ว่าลูกเขาจะเบี้ยวไหมนะคะถ้าเกิดเขาเบี้ยวนะคะป้านุชก็ต้องตัดทิ้งนะคะทุกคนเมื่อเช้าป้านุชก็ไล่ตัดทิ้งตรงตามลูกแล้วนะคะ ต้นขนุนของป้านุชก็จะเตี้ยประมาณนี้นะคะจะไม่สูง ดูสิเขาไล่มาเป็นกิ่งเป็นก้านมาเลยนะคะทุกคนมีลูกติดมา ยันยอดเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่เราก็ต้องดูนะคะว่าลูกไหนใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ เท่ากับส้มโอนะคะส้มโอก็165ต้น ขนุนก็165ต้นนะคะ ไอ้ที่รวมด้วยไม่นับนะคะทุกคนจ้าป้านุช จะไม่นับนะคะนับแต่ขนุนเนาะทองประเสริฐกับเพชรดำรงนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย โอ้ยฝนตกแล้ว